สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับข่าวนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือหรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับวันนี้กระทรวงการคลังได้มีการตอบแล้วนะครับว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเมื่อไหร่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเมื่อไหร่จุลพันธ์ตอบแล้วเป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกแปด นะครับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามว่าเราพัฒนาระบบและเดินหน้าไปได้มากแล้วซึ่งระบบน่าจะพร้อมทดสอบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมหากมีความพร้อมไตรมาสที่สองจะดำเนินการได้กำลังทำงานให้เร็วที่สุดสำหรับเฟสสามนี้หมายถึงกลุ่มคนทั่วไปที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังมีอีกกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับทางกระทรวงการคลังเขาก็ยืนยันนะครับว่าจะมีการทำต่อแน่นอนนะครับแต่ยังไม่กำหนดวันจะต้องรอขั้นตอนทางกฎหมายให้ครบถ้วนเสียก่อนผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะครับว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจะรวมอยู่ในเฟสสามด้วยหรือไม่นายจุลพันธ์กล่าวว่าจะพยายามทำให้ทันขอดูรายละเอียดอีกนิดนึงยังไม่จบเพราะยังมีรายละเอียดที่ยังจะต้องคุยกันอยู่ลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อไหร่สำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะมีกระบวนการเปิดลงทะเบียนคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้หลังจากนี้ไม่เกินหนึ่งเดือนโดยต้องผ่านมติของที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนสำหรับข่าวในวันนี้นะครับยี่สิบสามมกราคมเขาบอกไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับก็คือจะไม่เกินยี่สิบสามกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับต้องไปลงทะเบียนที่สามธนาคารรัฐนะครับก็คือออมสิน ธกส แล้วก็อาคารสงเคราะห์นะครับเมื่อถามถึงกรณีที่มีคนตกสิทธิ์ในเฟสสองจำนวน สองหมื่น คนยังสามารถดำเนินการอะไรได้อีกหรือไม่นายจุลพันธ์กล่าวว่าไม่ได้ตกสิทธิ์ส่วนหลักก็คือเสียชีวิตราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนส่วนที่เหลือเป็นรายละเอียดอื่นๆซึ่งจะไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้ย้ำว่าไม่ใช่การตัดสิทธิ์ทุกคนที่ลงทะเบียนไว้และเข้าเกณฑ์จะได้รับสิทธิ์ครบทุกคนซึ่งขณะนี้กรมบัญชีกลางมีความพร้อมโดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้จะเดินหน้าโอนเงินเฟสสองซึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมจะให้มีการตรวจสอบสิทธิ์ในระบบแอปพลิเคชันทางรัฐหากผูกบัญชีเข้ากับพร้อมเพย์จะเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติแต่หากโอนเงินไม่สำเร็จกระทรวงการคลังจะทดลองโอนซ้ำสามรอบเชื่อว่าจะจบสิ้นในสามเดือนหากไม่เรียบร้อยจะถือว่าสละสิทธิ์คลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปตารางเงินเข้าบัตรคนจนประจำเดือนกุมภาพันธ์หกแปดนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเดือนนี้จะมีเบี้ยพิเศษอะไรหรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงหลังมานี้นะครับมีเบี้ยพิเศษติดต่อกันมาครึ่งค่อนปีแล้วนะครับโดยเดือนนี้นะครับท่านที่ได้รับสูงสุดก็จะได้เงินถึง หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับวันแรกที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้จะมีเงินโอนทั้งสิ้นสามรายการนะครับรายการแรกนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับสิทธิ์นี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมก็ไม่ได้นะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดประเภทแรกนะครับก็จะเป็นรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับหรือที่เรียกว่ารถขสมกนะครับประเภทที่สองก็จะเป็นรถบริษัทขนส่งจำกัดหรือที่เขาเรียกว่ารถบขสนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้ามหานคร เอ็ม อาร์ ที นะครับแล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link นะครับทั้งสามอย่างนี้เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้กันในกรุงเทพมหานครนะครับรายการต่อมานะครับก็จะเป็นรถไฟนะครับซึ่งอันนี้จะใช้ได้กันแทบทั้งประเทศนะครับนอกจากขนส่งดั้งเดิมสี่ประเภทนี้แล้วนะครับก็จะมีขนส่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางมาตรการบัตรคนจนเขาเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกหกเป็นต้นไปนะครับแต่สำหรับตรงนี้นะครับขอบอกไว้เลยว่าหลายๆประเภทเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียวนะครับท่านต้องมีการไปติดต่อสอบถามกันเอาเองด้วยนะครับว่าบริษัทไหนหรือว่ารถขบวนไหนที่เขาสามารถใช้บัตรคนจนได้นะครับเพราะบางบริษัทเขาก็เข้าร่วมบางบริษัทเขาก็ไม่เข้าร่วมนะครับรัฐบาลจะไปบังคับเขาทุกบริษัทเลยก็ไม่ได้นะครับประเภทแรกเลยนะครับก็จะเป็นรถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถสองแถวรับจ้างนะครับและประเภทสุดท้ายนะครับไม่เหมือนใครเลยก็จะเป็นเรือโดยสารสาธารณะนั่นเองนะครับที่ผ่านมามีแต่รถนะครับแต่อันนี้คือเรือนะครับอย่างที่บอกนะครับท่านต้องไปตรวจสอบไปเช็คแต่ละบริษัทกันเอาเองนะครับว่าบริษัทไหนเขาเข้าร่วมมาตรการบัตรคนจนนะครับสิทธิที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี แปดสิบ บาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับสิทธิ์นี้กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้เช่นกันนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลาสามเดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดจะว่าไปแล้วนะครับแปดสิบบาทซื้อถังหนึ่งยังไงก็น่าจะวงเงินหมดนะครับสิทธิ์ต่อมานะครับเป็นสิทธิ์ที่ทุกท่านชอบกันมากที่สุดนะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทนะครับสิทธิ์นี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสะสมก็ไม่ได้นะครับวงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดวันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันอังคารที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้จะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดสองรายการนะครับสิทธิ์แรกนะครับก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงก็คือไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับเรียกว่าท่านเป็นหนี้ค่าน้ำประปาเท่าไหร่นะครับรัฐบาลก็จะจ่ายให้เท่านั้นนะครับแต่ตรงนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขด้วยนะครับว่าท่านเข้าเงื่อนไขหรือไม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและนี่คือเงื่อนไขนะครับก็คือได้สิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับก็คือถ้าท่านเป็นหนี้หกสิบบาทเขาก็จะใช้หนี้ให้ท่านหกสิบบาทนะครับถ้าท่านเป็นหนี้เก้าสิบบาทเขาก็ใช้หนี้ให้ท่านเก้าสิบบาทกรณีที่ท่านใช้น้ำเกินหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทจะต้องชำระส่วนที่เกินด้วยตนเองนะครับอย่างเช่นท่านใช้น้ำไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทรัฐบาลจ่ายให้ฟรีนะครับส่วนอีกห้าสิบบาทก็จะมีบิลมาเรียกเก็บนะครับในส่วนที่เกินหนึ่งร้อยกรณีนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านก็ต้องควักห้าสิบนะครับรัฐบาลควักหนึ่งร้อยนะครับและถ้าหากใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทแรกก็ไม่ได้สมมุติท่านใช้น้ำสามร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านก็ต้องควักทั้งสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทแรกรัฐบาลก็ไม่จ่ายให้ด้วยนะครับสิทธินี้นะครับไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบตหรือเทศบาลนะครับเพราะว่าเป็นเงินคนละกระเป๋ากับทางรัฐบาลนะครับสิทธิ์ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงโดยไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับก็คือท่านเป็นหนี้เท่าไหร่รัฐบาลก็จ่ายเงินแทนให้ท่านตามจำนวนที่ท่านเป็นหนี้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขอีกนั่นเองนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนเงื่อนไขต่อมานะครับสำคัญเลยก็คือจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนนะครับแต่ต้องห้ามเกินสามร้อยสิบห้าบาทเด็ดขาดนะครับถ้าท่านใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับจำง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าบิลมาเกินสามร้อยสิบห้าเมื่อไหร่ก็คือท่านจ่ายเต็มๆนะครับแต่ถ้าบิลมาไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทก็คือศูนย์บาทนะครับรัฐบาลก็จะควักจ่ายให้ท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ทั้งสองสิทธิ์นี้นะครับค่าน้ำกับค่าไฟท่านได้รับเงินมานะครับแต่จะไม่ได้จับเงินนะครับวันต่อมาที่จะมีเงินโอนนะครับก็จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะครับจะมีเงินโอนทั้งสิ้นหนึ่งรายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุสิบแปดปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับแปดร้อยบาทในทุกวันที่สิบของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละแปดร้อยบาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับแปดร้อยนะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็น สวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับ